สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับมาดามเคสอีกครั้งหนึ่งนะคะ คอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์ในเรื่องของการออมและการลงทุนค่ะ วันนี้เราอยู่กับวัยรุ่นอีกท่านหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นวัยรุ่นขึ้นมาอีกนิดนึงจากคอนเทนต์ครั้งที่แล้วนะคะ วันนี้มาพบกับน้องโดมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เคส
โดมแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ก็ สวัสดีครับโดมคุณนิธิครับปัจจุบันอายุ29ครับ
ตอนนี้น้องโดมทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้หลักๆเป็นช่างภาพครับ
ช่างภาพนะคะ แล้วก็รายได้เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ต้อง ประมาณการไว้ว่า
พอใช้ไหม
20,000บวกลบแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการใช้เดือนชนเดือนซะมากกว่าครับ
อ๋อค่ะ นั่นจะเป็นเหตุผลใช่ไหมคะว่าวันนี้ก็เลยอยากมาปรึกษาพี่เคสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
คือผมมีคำถามว่า
ค่ะ
เงินเดือนเดือนชนเดือนเนี่ย เราจะแบ่งออกไปลงทุนยังไงคือในเมื่อเราก็ใช้เงินเดือนชนเดือนทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนจนมาเริ่มรู้สึกเอ๊ะ ถ้าวันนี้เราอยากลงทุนอะเราต้องเริ่มยังไง
จะเอาเงินที่ไหนใช่ไหมคะในเมื่อเดือนแต่ละเดือนก็ยังจะไม่พอใช้อยู่แล้วใช่ไหมคะงั้นพี่เคสถามน้องโดมกลับนะคะว่าถ้าวันนี้ค่ะจำเป็นจะต้องใช้เงินฉุกเฉินจริงๆนะคะน้องโดมจะทำยังไงคะ
ใช่ ใช่
สมมติว่าวันนี้เงินเดือน 20,000 แล้ววันนี้ค่ะยางรถแตกหรือว่าอุบัติเหตุรถล้มแล้วจะต้องซ่อมรถถ้าไม่งั้นเนี่ยใช้ชีวิตลำบากแล้วน้องโดมจะทำยังไงคะ
อาจจะต้อง หยิบยืม หรือว่าอาจจะต้องรูดบัตรออกมาใช้ก่อนหรือเปล่า
ใช่ไหมคะบัตรเครดิตก็เป็นช่องทางหนึ่งค่ะที่เป็นเงินสำรองฉุกเฉินแต่ว่าเราจะต้องใช้แบบให้มันมีประโยชน์นะคะอย่าให้มันเป็นโทษกับเราค่ะเพราะฉะนั้นพี่เคสจะแนะนำน้องโดมก่อนเลยว่าสิ่งแรกที่เราจะควรมีก็คือเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย
เงินสำรองฉุกเฉิน
ใช่ค่ะเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย6เท่าของรายจ่าย
6เท่าของรายจ่ายหมายถึงว่าเงินเดือน20,000
ถ้ารายจ่าย 20,000 ก็คือต้องมี6เท่าก็คือประมาณ 120,000
โอ้
ซึ่งเอาไว้เป็นเงิน สำรองฉุกเฉินกรณีที่เราตกงานหรือบริษัทปิดตัวไปหรือว่าอาจจะป่วยเข้าโรงพยาบาลแล้วต้องพักรักษาตัวเป็นระยะเวลายาวซึ่งทำให้เราไม่มีรายได้ตรงนั้นเข้ามาแต่อย่าลืมว่ารายจ่ายยังคงดำเนินไปเรื่อยๆใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำค่าไฟหรือค่ารถที่เราผ่อนก็ยังต้องจ่ายใช่ไหมคะ
ครับใช่ใช่ใช่
ค่ะเพราะฉะนั้นเงินสำรองฉุกเฉินเป็นเงินก้อนแรกเลยค่ะที่เราจำเป็นต้องมีนะคะและสมการที่พี่เคสจะแนะนำเสมอๆเลยนะคะก็คือรายรับลบเงินออมเท่ากับรายจ่ายก้อนแรกที่สำคัญที่สุดก็คือเงินสำรองฉุกเฉินที่เราจะต้องมีค่ะ
แล้ว คำว่ารายรับลบเงินออมเท่ากับรายจ่ายมันควรจะเป็นยังไงครับ
อย่างน้อย 10% ของรายได้อย่างเช่น 20,000 นะคะเราก็ควรจะหักไว้เลย 10% ก็คือ 2,000
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเดือนชนเดือนอย่างเงี้ยพี่เคส
ค่ะ
เราจะหักมาได้ยังไง10%นะ
แนะนำอย่างแรกนะคะลองทำเขาเรียกว่า รายรับรายจ่ายงบการเงินของเรานะคะ เราจะเห็นตัวเลขได้ชัดเจนว่าเราบริหารการเงินได้แบบมีประสิทธิภาพ หรือว่าขาดตกบกพร่องอะไรบ้าง ถ้าเราทำรายรับรายจ่ายแล้วเราจะมีรายจ่ายที่เราเห็นชัดๆก็คือรายจ่ายคงที่ เช่นค่าผ่อนรถผ่อนบ้านคืออะไรที่แบบไม่จ่ายไม่ได้อะค่ะเป็น
อืม ไม่จ่ายไม่ได้
รายจ่ายคงที่ เสร็จแล้วที่เหลือเราจะเห็นว่าค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายอยู่ทุกวัน ในส่วนที่เหลือที่เป็นค่าใช้จ่ายผันแปรว่าเราใช้จ่ายอะไรไปบ้างในแต่ละเดือน แล้วเราลองมาดูซิว่าตรงไหนที่เราสามารถปรับลดได้ปกติแล้วเท่าที่พี่เคสให้คำปรึกษามาทุกคนเงินจะเหลือค่ะ เพียงแต่ว่าเงินที่เหลือตรงนั้นนะคะมันก็อยู่ในบัญชีธนาคาร ซึ่งพอเราได้เงินก้อนใหม่มา มันก็จะเอามารวมกันเป็นเงินก้อนเดียวกัน เราก็จะเลยไม่เห็นค่ะว่าเงินเราเหลือเท่าไหร่ เราก็จะคิดว่านั่นเป็นเงินที่เราสามารถใช้ได้นั่นเองนะคะ
อืม
แยกออกมาเลยนะคะ เราก็จะมีเงินเก็บที่ทำให้ในอนาคตเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นค่ะ เราสามารถใช้เงินก้อนนี้ หรือว่าถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็ยังเอาไปลงทุนเพิ่มได้ต่อให้มันงอกเงยขึ้นค่ะ
ผมมีคำถามมีคำถามถ้าเราต้องเก็บเงิน6เดือนพี่เคส
ค่ะ
หมายความว่าเราหักออกมาจากเงินเดือนเลย
ใช่ค่ะ
10%เก็บไปเรื่อยๆจนกระทั่ง
ค่ะ
ครบ 6
ครบ 6 เดือนค่ะ
แล้วถ้ามากกว่านั้นนะถ้าเราเก็บได้มากกว่านั้นแล้วเราจะต้องทำยังไงครับเราสามารถ เราจะเก็บให้มันมากขึ้นเป็น7เดือน8เดือนหรือว่าเราเอาไปทำอย่างอื่นดี
ค่ะ เงินสำรองฉุกเฉินก็ไม่ได้จำเป็นที่ว่าจะต้องอยู่ในบัญชีออมทรัพย์เท่านั้นนะคะ อาจจะไปไว้ในกองทุนรวมตลาดเงินที่ผลตอบแทนเทียบเท่ากับเงินฝาก แต่ว่ามีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนมากกว่า และก็สามารถเบิกถอนได้ขายหน่วยลงทุนได้ลักษณะคล้ายๆกับบัญชีเงินฝากเลยนะคะ
อืม
ส่วนที่เหลือจากการเก็บออมเงินสำรองฉุกเฉินแล้ว พี่แค่แนะนำให้เอาไปลงทุน ในกองทุนรวม อย่างเริ่มต้นเลยถ้าน้องโดมยังไม่ได้รู้จักเรื่องของการลงทุนมากนัก พี่เคสก็อยากให้แนะนำให้รู้จักกองทุนรวมค่ะซึ่ง
กองทุนรวม
ค่ะ เดี๋ยวใน EP ถัดไปนะคะ พี่เคสจะแนะนำน้องโดมว่าให้เอาเงินส่วนเกินจากเงินสำรองฉุกเฉินไปลงทุนหรือว่าเก็บในที่ไหนนะคะ มาติดตามใน EP ถัดไปนะคะ